ไปทำงานหรอบ่ ไป ของไปทำงานเขากับใครลูกเสือบอกเอา วันทยาพัฒน์ บ๊ายบายตั้งใจทำงานนะจ๊ะ ไอ้อ้วนโอ้โอ้ ไปเดินป่าบ่ได้เบิ้งกระเป๋าสะพายที่พร้อมไปอ๋อ
ตั้งมือ
เอาตังค์ยี่สิบบาทพอไหม เอาไปเอาไปหมดตัวเลย
เอาให้ดีแท้
เอาบ่เอาเหรอ
เอา
อีดอกอันนี้ห้าสิบอันนี้ซื้อข้าวเที่ยงเออข้าวเที่ยงไม่ได้ซื้อก็คืนมาเกือบ ไปไปทางปลอดภัย เอารถไปล้างนี่เด้อเดี๋ยวนี่ค่าจ้าง
ดูเธอเถอะ
เออ ไปไปส่งกันจนถึงหน้าบ้านส่งเด็กหน่อยไปเขาค่ายก่อน
ว่ากำลังอ้วน
เออโอ้ส่งเด็กหน่อยไปเขาค่ายลูกเสือกัน
มันจับเบิ่งมันคือแต่มันไม่มีน้ำเลย
ไปตั้งใจเรียนนะลูกนะโอ้ไม่ใช่ ตั้งใจทำงานนะจ้า
โอ้
ปากหลาคำแพง ก็ตรงนี้มันหยุดอ่ะสู้ๆ ส่งเด็กหน่อยไปโรงเรียนก่อน บ๊ายบายตอนเย็นเจอกันสู้ๆ